สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคนเราบางทีก็มัวแต่ฟังเสียงของคนอื่นนะคะโดยที่ไม่ยอมฟังเสียงตัวเองเลยนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินนะคะจะมา แบ่งปันแนวทางของปู่สี่สิบนะคะแอดเป็นสะพานบุญนะคะให้ปู่นะคะวันนี้ปู่ให้มาแล้วนะคะปู่บอกว่า ตัวเลขนะคะมีไม่เยอะนะคะมีแค่ไม่กี่ชุดเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในคลิปนี้ ปู่จะให้ตัวไหนบ้างเน้นตัวไหนบ้างนะคะ ปู่พูดมีในในนะคะปู่บอกว่าวันที่สามสิบสอง วันที่สามสิบสองเอาไปรวยทั้งประเทศ เดือนหนึ่งมีกี่วันคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปู่จะให้ตัวไหนบ้างนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆเด็ดๆมีตัวเลขดีเด็ดที่ไหนแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ของปู่ไชยวานวันนี้อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวกันนะคะปู่ไชยวานงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเลยนะคะปู่ไชยวานกับปู่สี่สิบวันนี้นะคะอยู่ในคลิปนี้ดูให้จบคลิปนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะแอดเชื่อว่านะคะใครที่ดูจบคลิปรับรองว่ามีโชคแน่นอนนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะตัวเลขที่แอด เอามาแบ่งปันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สามารถหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปู่สี่สิบเน้นตัวไหนบ้างนะคะมีไม่กี่ชุดนะคะแล้วปู่ไชยวานก็จะแยกบนล่างเลยนะคะ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขในคลิปนี้นะคะปู่จะแยกให้เลยนะคะปู่สี่สิบก็จะแยกให้เลยว่าบนหรือล่างปู่ไชยวานก็จะแยกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ปู่สี่สิบและก็ปู่ไชยวานนะคะจะมาเน้นตัวไหนไปตรงกับใจของใครหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์นะคะแล้วก็ ปู่สี่สิบแล้วก็ปู่ไชยวานนะคะที่ให้แอดเป็นสะพานบุญแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะคะให้มีโชคมีลาภเนาะช่วงนี้ เศรษฐกิจแบบนี้ก็อยากมีโชคมีลาภกันนะคะ ใครอยากร่วมร่วมทำบุญกับปู่ก็ทำได้นะคะโทรมาหรือว่าเม้นใต้คลิปได้นะคะแอดจะเอาเลขที่บัญชีปู่ให้เนาะไม่ต้องผ่านแอดนะคะผ่านบัญชีของปู่ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปู่สี่สิบ ปู่ไชยวานเน้นตัวไหนบ้างนะคะในคลิปนี้นะคะแอดขอให้ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็แฟนคลับของแอดนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยค่ะถ้าเกิดแอดพูดผิด ประการใดแอดก็ขอโทษด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ปู่ สี่สิบ จะเน้นตัวไหนให้ตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะปู่บอกในไหนบ้างวันที่ สามสิบสอง รวยกันทั้งประเทศเห็นไหมคะ ปู่บอกว่าวิ่งหนึ่งกับสองนะคะ ล่าง ปู่ก็เน้นด้วยนะคะว่า เน้นล่างนะคะ แล้วก็ปู่บอกว่าให้กลับด้วย มีสอง สาม สอง ห้า และก็สอง เก้า อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ เลขหกกับเลขเก้าก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นปู่บอกว่าวันที่ สามสิบสอง ให้รวยกันทั้งประเทศ เอาไปรวยกันทั้งประเทศเห็นไหมคะ ก็มีสามสองด้วยเนาะ แอดก็ เห็นมีสามสอง มีสองสามด้วยนะคะ อ่ะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะแล้วมาดูปู่ไชยวานต่อเลยนะคะ ปู่ไชยวานจะแยกให้เลยนะคะ บนมีสอง เจ็ด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เห็นไหมคะ ปู่วงเจ็ดสองนะคะ เน้นเจ็ดสองค่ะ ส่วนล่างปู่จะมีสามเก้า สี่เก้า หกเก้า และก็ศูนย์เก้านะคะ ปู่ไชยวานก็ฝากบอกมาว่านะคะ บนก็คือบนล่างก็คือล่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็จัดไปได้เลยนะคะ กันเหนียวเนาะ เรากินน้ำ เรากินข้าว เรายังกินน้ำเลยเนาะ ดื่มน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปกลับแล้วก็ ไปได้ทั้งเหนือทั้งใต้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าวันนี้นะคะ ปู่ สี่สิบ แล้วก็ปู่ไชยวานเน้นๆให้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ถ้าเกิดแอดมีตัวเลขเพิ่มเติมยังไง เดี๋ยวแอดจะมาลงให้นะคะ ตัวเลข ก็มีแค่นี้นะคะ ของปู่ สี่สิบ แล้วก็ปู่ไชยวานขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คลิปนี้แอดแอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ